สวัสดีนะคะ เรานะคะจะพาทุกคนนะคะไป เปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดของสวิตเกมนะคะ ไปเริ่มกันเลยอันดับแรกนะคะ ไปบ้านของคนผู้หญิงค่ะเรายังใช้ตัวละครผู้หญิงอยู่นะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปตรงเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็กดไปที่
นอนมัน
ชุดจะได้ประมาณนี้เลย พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ไปกดที่ตรงนี้3อันนะคะ
กดตรง
กดอันที่3ตรงนี้เลย กดอันที่3แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง นี่ นั่นแหละ ไม่ใช่ อันนี้เป็น ชุด อันนี้สี เหลืองส่วน กดสีอ่อน นี่นะคะ แค่นี้ก็จะได้ชุดของสวิตเกมแล้วนะคะ ลองไปทำดูนะ คะ เราจะพาทุกคนไปสถานที่สวิตเกมก่อน เราจะทำเป็นสถานที่สวิตเกมนะคะ เราต้องไปหาสถานที่ก่อนที่มันว่างๆ ที่มันพอจะทำได้นะคะ เราว่าจะทำตรงที่สนามหญ้ามันเหมาะกับสวิตเกมมากที่สุดแล้วค่ะ สนามหญ้านะคะ ไปที่ตรงไปเลยค่ะ ตรงเลยโรงเรียนไป ค่ะ เลยโรงงานคาซูล่าอะไรนั่นแหละค่ะ นี่นะคะเราว่า อุ๊ย แป๊บนึงนะคะให้มันพลิกตัวก่อน อ่ะ ทำชุดเลย ยังไงดี จอดไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะเราคิดว่า ตรงนี้มันน่าจะเหมาะ สำหรับเกมสวิตเกมแล้วนะคะ เป็นสนามหญ้าหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนก็ตั้งตุ๊กตาไว้ตรงนี้นะคะ ขยายให้ตุ๊กตามันใหญ่ขึ้น แล้วก็คือแบบ ให้ แบบต้นไม้เอาต้นไม้มานะคะ แล้วก็ หาคนในโรงเรียนเยอะๆมาวิ่งตามเรานะคะ แล้วก็หาคนใส่ชุดสีแดง เอาคนผู้ชาย2คนใส่ชุดสีแดงนะคะ หน้ากากเหรอ หน้ากากอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันออกสีดำๆนะคะ แค่นี้นะคะก็จะได้แล้วนะ อย่าลืมไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้เรากลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย หนูกลับบ้านก่อนนะคะ ใกล้จะเย็นแล้ว เช้าแล้ว เดี๋ยวหนูก็จะไปกินข้าวอาหารเช้าแล้วค่ะ บ๊ายบาย ส่ง บ๊ายบายค่ะ เหนื่อยแน่เลย ฮ่าฮ่า